Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกม Richman Shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน ซื้อคูปองเกม One Punch Man ได้ถูกกว่าในตัวเกมเติมได้ทั้งผ่านไลน์และเว็บไซต์ เติมผ่านทางเว็บไซต์สามารถผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับผมเพียงทักไปที่ Line @Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ต้อง Richman Shop เท่านั้นสำหรับใครที่อยากเติมเกม One Punch Man World นะครับผมสามารถทักไปเติมได้ที่ Richman Shop นะครับผมมีให้เติมหลากหลายแพ็คมากๆ ถูกกว่าเติมเองนะครับผมสูงสุด 27% กันเลยทีเดียวนะครับผมเพียงทักไปที่ Line @Richman Shop นะครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงยุทธ Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมแล้วก็เรามาอยู่ใน ID ลุงยุทธเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาสุ่มกาชานะฮะหาเจ้าตัวโอ้โหโคตรเท่ครับผมโบรอสนะฮะซึ่งเป็นร่าง UR นะครับผมโบรอส UR ครับท่านผู้ชมโบรอดจะรอดหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับแต่ผมมีงบไม่เยอะนะซึ่งผมจะสุ่มวันนี้ไปก่อนเพื่อที่จะไปปั้นนะครับผมแล้วอีกประมาณ 4-5 วันผมก็จะมาสุ่มเพิ่มนะครับผมถ้าเกิดยังไม่ถึง part 3นะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องสุ่มตั๋วได้ดวงดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปสุ่มตั๋วกันก่อนเลยครับ market ครับ โซนลดราคาครับนั่นแน่79 บาทอย่างนั้นเลย <laughs> จัดไปดิปั๊บเขาให้12โอ้โห ของแท้12มาแล้วครับเป็นยังไงโอ้สุดยอดเอ้ยมันไม่มีแพ็กสุ่มเหรอแพ็กสุ่มโชคดีอัญเชิญ1ครับผมกดไปฮะ11มาบรโอ้โห เฮ้ยดูดีว่า3ตัวครับผมต่อไปฮะ209ครับกดมาโบะโอ้เพชรว่าโอ้เพชรมาเฉยอะไรเนี่ยบ้าไปแล้วเพชรมาทำไมก่อนครับโอ้โห มันมีเศษโบลอสมาด้วยไงประเด็น33ได้ไหมโอ้โหคือแบบคลิปนี้300ใบได้ไหม33เปิดโอ้ จะบ้าครับท่านผู้ชมมาต่อไปฮะ66ไป ยังมีลุ้นโอ้โห ยังมีลุ้นแบบไม่น่าลุ้นนะครับผม เป็น14ใบนะฮะไปกันต่อเลยท่านผู้ชมบร4,000โอ้โหเดี๋ยวขอพักแป๊บขอพักแป๊บท่านผู้ชมตั้งสติแป๊บเพชรมันจะมาเยอะอะไรขนาดนี้มาครับผมไปตั้งสติมาแล้วเมื่อกี้ผมแบบแอบไปสวดมนต์ไหว้พระมานะฮะไป มา108ใบเบิร์ดมาแล้วเฮ้ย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 โอ้ <laughs> แล้วผมจะมีตั๋วถึง180ใบป่าววันนี้ทุกคนโอ้เกินไปแล้วจานไป ขอเข้มเข้ม เข้มอยู่38ใบก็เข้มอยู่นะแต่เดี๋ยวก่อนไปต่อครับโบ๊ะโอ้ โคตรเกลือแบบเกลือมหาโหดมหาศาลนะเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่า ผมเนี่ยมีตั๋วดำอยู่เท่าไหร่นะฮะเฮ้ย178ไปโอ้โห กูหมดหวังแล้วบอกเลยกูหมดหวังเหลือปองเท่าไหร่เหลือปองเท่าไหร่ เหลือปองเท่าไหร่เหลือปอง 1,152 ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับไปซื้อตั๋วกันต่อครับก่อนที่เราจะไปสุ่มฮะมาน่าจะได้อยู่อันนี้3แพ็คครับผมจัดไปครับเปิดไปก่อนเปิดไปก่อนนะฮะ เรามาทำคลิปเปิดไงแบ่งเป็น2 part ไปแบ่งเป็น2 part part นี้เสร็จแล้วถ้าเกิดมันไม่ดวงดีเราไป part 2แล้วก็ไปปั้นที่ part 2นะโอเคนะท่านผู้ชมนะสัญญานะครับผมว่าจะกดติดตามนะฮะว่าจะกดไลค์แล้วก็จะกด Subscribe ให้กับช่องลุงยุทธ Channel นะครับโอเคครับพอกันแล้วกัน พอกันแล้วกันเก็บตัวไว้เก็บตัวไว้เก็บตัวไว้แต่น้อยๆเราก็มีเพจเยอะนะครับผมให้480นี่ไหวอยู่นะเนี่ย480ครับไปกันต่อเลย ไป Let's go ชึบ จัดไปอีก6ใบ เดี๋ยว จัดไปอีก6ใบครับผมโอเคได้อีกไหมได้อีกไหมได้อยู่นะจัดไปอีก6ใบ มาแค่นี้แหละเดี๋ยวมีเพชรอยู่นะครับผมเราไปที่โซนรายวันดูซิว่าเรามีให้แลกมาไม่มีแล้วครับเราแลกมาหมดแล้วท่านผู้ชมก็เรียบร้อยเลยฮะจังหวะนี้ตั๋วของเรามีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ผมก็จะเปิดหมดเลยนะถึงแม้มันจะขึ้น part 2ไม่ได้แต่ผมก็จะเปิดไปก่อนครับเปิดไปหมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันใหม่นะครับผมว่าจะได้ยังไงอะไรนะครับผมไปกันเลยฮะเปิดเลยครับไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอว่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยมาโอ้มาชินี่โอ้เทนแซ่เย่เย่ไปแล้วครับผมแบม แบมม่วงมาเลยม่วงจ๋ามาเลยฮะโอ้อะไรวะ ม่วงจ๋ามาเฉยโอ้โหบ้าบอนะครับไปกันต่อครับจัดไปฮะ มาดูครับถึงแม้ว่าเราจะสุ่มตั๋วไม่ดวงดีแต่เราอาจจะดวงดีกับตรงนี้ก็ได้นะครับผมลูกแก้วมาเลย3อันอะไรแบบเนี้ย <laughs> เป็นไปได้ยากอย่างยิ่งมาครับผม สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลุงยุทธ Channel ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคลิปมันยอดวิวดีๆนะครับผมสำหรับเกม One Punch Man เนี่ยผมก็อาจจะมาลงคลิปเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับจัดไปเปิดโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหแล้วตัวแถบมันขึ้นไม่มีอะไรเอ้ยได้เศษ3ว่ะ ไปกันต่ออีก10ครับไปกันต่ออีก10ฮะจัดไปฮะ ใส่มาสินี่อ๋อจ้ากดข้ามไปเลยครับนี่จัดไปบุปะแบมเข้าไปหนึ่งทีบึปะปับพับพึบพับโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยจัดไปฮะ มาไปกันต่อเลยละกันครับผม โอ้มาชิเด้อ๋อเจนชะนะครับผมโอ้โหเกลือจริงว่ะผมเปิดแพ็คสุ่มได้เพชรเท่าไหร่วะ 3-4 รอบเลยใช่ไหมทุกคนโอ้โหมันก็เกินไป GM แทนที่จะให้เราแบบได้แบบเยอะๆหน่อยนะฮะ กะจะให้กูเติมอย่างเดียวเลยโอ้มาแล้วครับมาไวจัดครับผมโอ้โหเป็นหินครับเป็นหินนะฮะเป็นหินปีศาจเว้ยหินปีศาจไปต่อเลยจัดไปครับจังหวะนี้มา ใส่มาชิเด้อ๋อเชิญแซ่เย่ แบมมาไปหนึ่งทีเรียบร้อยเกลือแล้วก็หมุน มันยังวิดพื้นไม่หายเหรอเซิร์ฟแบบเขาน่าจะทำให้เซิร์ฟให้มันลื่นๆหน่อยนะทุกคนนะคนจะได้กลับมาเล่นเยอะๆกันหน่อยโอ้โหแล้วเกม One Punch Man World ก็เปิดแล้วด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับสำหรับสายอนิเมะเกม One Punch Man นะครับผมก็อย่าลืมไปเติมที่ร้านลุง ไม่ใช่สิไม่ใช่อย่าลืมไปเติมที่ร้าน Richman Shop ด้วยนะครับผมสำหรับ One Punch Man World นะครับมีส่วนลดมากมายนะฮะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมมาลูกเตะ
俺は暗黒盗賊団ダークマターの頭目であり、全宇宙の覇者ボロスというものだ。
ราชันโอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชม มาไปกันต่อครับ มาลุย let's go เซโนมาชินี่โอ้เทชะกดข้ามไปเลยฮะโอ้โหเหลือ156ใบครับเราเห็นหินแค่ก้อนเดียวเองนะ ลูกกงลูกแก้วไม่เห็นออกมาเลยครับท่านผู้ชมไปกันต่อครับ รอบนี้น่าจะใช่แล้วล่ะบูป้าเข้ามาขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหยินดีด้วยลุงอัญเชิญราชาน่านฟ้ามาทำไมก่อนอัญเชิญน่านฟ้ามาผมสังเกตตรงแถบข้างบนนะฮะสังเกตตรงแถบข้างบนอย่างเดียวเลยตอนนี้ กดข้ามไป ปั๊บ แล้วคือลูกแก้วไม่มาไงคือลูกแก้วไม่มาแต่หินมาเยอะจัดฮะไปกันต่อเลยท่านผู้ชมมา let's go ไซโนมาชินี่โอเทนซ่าเย่ปึ๊บปับโบโอ้โหอะไรเนี่ย ปึ๊บปับปับฉับโอ้โหครับท่านผู้ชมมาไปกันต่อเลยนะครับจังหวะนี้ฮะมา เซโนมาชินี่โอเทนซ่าเย่มาผู้พระโอ้เรียบร้อยครับ โอ้โหเฮ้ยผมว่ามันดวงไม่ดีนะไอ้ลูกแก้วไม่ออกเลยทุกคนมาไปกันต่อครับ กดสุ่มไปฮะแล้วก็วิดพื้นไปมาแล้วรอบนี้เพราะวิดพื้นไงวิดพื้นมาแล้วลูกแก้วมาแล้ว ผมน่าจะเปลี่ยนเขาน่าจะไปเปลี่ยน cutscene นะให้แบบมันขึ้นมาแบบเป็นสีแดงๆอะไรก็ยังดีนะเรียบร้อยไม่มาครับอย่างเกลือเลยครับโอ้โหสุ่มเกมไหนกูก็เกลือเหรอวะเนี่ยเกลือทุกเกมจริงๆนะท่านผู้ชมไปกดไปเลยข้ามไปยาวๆอัญเชิญ SSR วาซานโอ้โหครับออกมาตั้งสติหน่อยครับเหลืออีก96ใบครับท่านผู้ชมโอ้โห96ใบเดี๋ยวเอาไปใส่สัก4ใบไป อีกสัก4ใบก่อนนะ2 3 4นะครับสงสัยจะได้เปิด2รอบนะครับผมก็ยังไงก็รอดูก่อนนะครับว่าเผื่อคลิปนี้ EP นี้ part นี้มันจะได้ สิ่งที่เราต้องการฮะเปิดไป มา อึบอับโอ้โหเรียบร้อยครับไม่ออกครับ เกลือจัดเกลือจริงเกลือจริงๆเกลือจะจัดกดข้ามไปฮะโอ้โห80ใบไอ้โบลอสมาเลยจงทำให้ชีวิตของข้ารู้สึกเล่าร้อน ข้ามาเพื่อสิ่งนี้เจ้าสอยตามาลูกเตะ
俺は暗黒盗賊団ダークマターの頭目であり、
รา ชัน โบลอสนะฮะโบลอสไม่รอดครับผมมาจัดไปฮะ
全宇宙の覇者。
เอ้ยโอ้โหมีแอบมาครับมีแอบมาแล้วว่ะลูกแก้วเฮ้ยมีลุ้นว่ะ มีลุ้นว่ะทุกคนไปกันต่อเลย โอ้โห มาเราอาจจะดีโชคดีด้วยเดี๋ยวขออีกอันหนึ่งก็ได้ลูกแก้วหรือหินก็ได้จัดไปปึ๊บปั๊บชับโชโอ้โหเป็นสปริงมัสแตรนะฮะสปริงมัสตาแลแลแล ไปกันต่อครับโอ้โหมาเรียบร้อยเปิดไปครับผม ไม่ออกครับผมจังหวะนี้มาครับผมอีก60ใบครับชิวๆครับ60ใบครับเซโนมาชินี่โอ้เทนแซ่เย่ แบม ม่วงมาแล้วมีแถบอะไรขึ้นไหมมีแถบอะไรขึ้นไหมอัญเชิญถึงระดับ SR สงสารอะไรเนี่ยส่งสารทะเลลึกครับเรียบร้อยฮะไปกันต่อฮะจังหวะนี่เซโนมาชีนี่โอ้เดนเซ่กดข้ามไปเลยฮะกระโดดขึ้นไปบูบะปั๊บปึ๊บมาแล้วว่าข้าคือผู้นำแห่งกลุ่มโจรสลัด สสารมืดโอ้ย ไอโบลอดมึงมาเยอะเกินไปแล้ว
俺は暗黒盗賊団ダークマター。
มึงส่งหินมาบ้างมึงส่งหินสีแดงๆมาบ้าง มาอัญเชิญโบรอสเรียบร้อยมากดไปออกมาข้างหน้าก่อนเมื่อกี้ออกมาข้างหน้าแล้วเราเปิดมันได้เลยวะมาไซตามะ เซโนมาชินี่โอเทนซ่ายายา แบม จัดไปดีจัดไปดีโอ้โหเป็นม่วงว่ะ เป็นม่วง เอ้ยลูกแก้วสองเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยดวงดีนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่แล้วไปต่อครับเฮ้ยต้องออกไปข้างหน้าก่อนว่ะเฮ้ยเอาแล้วไงลูกแก้วมาสองว่ะ โอ้หมาชิดิกดข้ามไปเลยฮะจังหวะนี้โบเข้าให้โอ้โหลุงครับอัญเชิญระดับ SSRG Not โอ้โหลูกแก้วสองแล้วว่ะเฮ้ยไปมาปาฏิหาริย์มีจริงว่ะ ปาฏิหาริย์มีจริงว่ะ กดข้ามไปปาฏิหาริย์มีจริงว่ะโบ10 ใบสุดท้ายโปรดจง สถิตอยู่กับข้าด้วยเถิดมาข้างหน้าแล้วเข้าไปแล้วก็กดเข้าไป เซโนมาชินี่โอ้เทนเซ่เย่ แบม จัดไปดีมากดข้ามเลยวะ กดข้ามไม่ได้แล้วทุกคน มาไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้สติงเกอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อย่างสุดครับผมเหลือแบงค์อีก400ใบไปอีกไหมอีกนิดนึงอีกได้18ใบใช่ไหม ผมไปอีก10ใบไป10ใบมา10ใบเพื่อจะได้ลุ้นอะไรสักอย่างบางอย่างนะครับผมกดไปดิยืนยันไป มาดิ10ใบครับผมกี่ใบแล้วผมเปิดไปกี่ใบนะทุกคนเมื่อกี้ลืมดูนะยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะ มาลุ้นครับ ลุ้นครับเปิด มาครับเอาเรื่องครับทุกคน โบะโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ย โอ้โห10ใบโคตรคุ้มเฮ้ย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 ทุกคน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 มาดูมาดูเฮ้ยผมได้ไหมผมได้ไหมผมขึ้น part 2ได้ไหม part 3บ้าอะไรนะ part 2ได้ไหมไหนวะไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวทาสู้ไอ้นี่เนี่ยปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ270เหลืออีก30ใบเว้ย30ใบเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอาจจะมีเปิดอีกรอบหนึ่งครับเป็น เรียกได้ว่าเป็น part 2ก็แล้วกันผมตั้งใจอยู่แล้วว่าจะเปิดอีกรอบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามากดรับกันก่อนเลยแล้วกันนะโบรเข้าให้นะฮะท่านผู้ชมแล้วเราไปดูกันครับผมว่าเราอัพไปถึงไหนนะคือ
強いんだろ？わかるよ。俺も強いからね。
พอดีผมจำไม่ได้ไงว่ามันได้มากี่ก้อนกี่อันรู้สึกจะเป็นหิน3ลูกแก้ว2ใช่ไหม แบบนี้คือยังไงครับผมดวงดีไหมครับ270ใบแล้วโบรอดผมอยู่ไหนเนี่ยโบรอดผมอยู่ไหนหาโบรอดให้ผมนิดนึงดิท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวไหนวะไหนวะโบรอดโบรอดเจ้าอยู่ไหน เจ้าโปรดจงมาหาข้าด้วยเถิดมันอยู่ต้นๆนะนี่ไงโบรอดใช่ไหมมันต้องอัพจากล่างนี้ป่ะ
俺の生に刺激を与えてくれ。
อัพจากล่างนี้จริงด้วย โอ้โห
そのために来たんだ。
เรียบร้อยครับผมขึ้น โอ้โหเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะผมขึ้น part 2ได้เลยเหรอ270ใบเนี่ยนะเฮ้ย เฮ้ยถามจริงเปิด เฮ้ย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 บ้านะเฮ้ยบ้านะเฮ้ยบ้านะปลุกตื่นปั๊มเข้าไปครับ ใช่ไหมวะเฮ้ยเดี๋ยวผมนะผมคำนวณแป๊บเดี๋ยวไปดู skill มันก่อนผสานเสร็จเรียบร้อยกระโดดขึ้นไปฉีดหน้าแป๊ดไปหนึ่งทีครับผมโอ้โห โบรอสปลุกตื่นความสามารถโอ้โห มาไปสู่เลยแล้วกันนะฮะ ไปสู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูครับนี่ตีบวกเฮ้ย มันเหลือจัดอ่ะมันเหลือจัดอ่ะทุกคนทะลวงไปเลย ปั๊มโอ้โหพาสองเฉยอะไรเนี่ยเหลือจะเชื่อนี่มันดวงดีที่สุดที่ผมเคย อันนี้มาหรือเปล่าโอ้โหถ้าเกิดผมเปิดอีกนี่ โอ้ยเฮ้ยดวงดีจัดเลยทุกคนโอเคครับผมโอ้โหเหลือจะเชื่อครับนี่คือแบบผมดวงแต่ผมมีเพชรเหลืออีก 14K ด้วยนะทุกคนโอ้ว้าวผมบอกได้เลยว่าผมรักไปเลยว่ะผมรักเกมนี้ไปเลยว่ะ <laughs> โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องลุงยุทธ Channel ด้วยนะครับผม bye bye จ้า